ถามถึง moment เกี่ยวกับน้องแอนนิดนึงเห็นเสียน้ำตานิดนึงด้วยตอนที่แบบว่าน้องไม่ได้เข้ารอบอะไรอย่างเงี้ยเออลุ้นเหมือนกัน
ค่ะ ลุ้นค่ะลุ้นมากลุ้นมากก็ดูกับแม่ๆแล้วก็มีแพรวนิดด้วยวันนั้นดูนั่งดูด้วยกันก็เอาจริงๆเราก็คิดว่าประเทศไทยจะเข้าไงคะแล้วพอไม่เข้าขึ้นมามันเป็นเหมือนแบบอาการช็อกไปนิดนึงว่าแบบอุ๊ยจริงเหรอโหไม่อยากจะเชื่อแต่แต่ไม่เป็นไรอยากจะให้ทุกคนไปให้กำลังใจแอนกันนะคะเพราะว่าพอเราไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยเราด้าเคยอยู่จุดนั้นด้าเชื่อว่าน้องเนี่ยทำดีที่สุดเพราะฉะนั้นไปให้กำลังใจน้องกันในการแข่งขันมันมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติก็ไม่เป็นไรค่ะเราทำเต็มที่แล้ว
ความรู้สึกของด้าในการที่แบบประเทศไทยปีนี้เอา real size beauty มาขายด้าคิดมองว่ามันเป็นมันเสี่ยงไหมหรือจริงๆมันมันก็เก๋นะมันอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ มันไม่เสี่ยงนะคะ เพราะว่าแคนาดาก็ทำมาแล้ว แอนชิลีไม่ใช่คนแรก แล้วก็มันเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำที่มีสาว plus size หลายหลายคนเนี่ยเขาจะได้รู้สึกว่ามีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นว่าอ่ะฉันก็ไปประกวดนางงามได้นะ ไม่ว่าคุณจะไซส์ไหนคุณก็มีความสวยในแบบของคุณนะ ก็เป็นเหมือนการเปลี่ยนเอ่อ beauty standard ค่ะ
หลายกระแสจะบอกว่าแอนอาจจะเตรียมตัวไม่มากพอแต่ด้าก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่กับแอนแทบจะตลอดเวลาด้ารู้สึกว่าน้องแบบว่าเต็มที่กับตอนที่อยู่ประเทศไทยมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ โอ้ยเต็มที่ค่ะเต็มที่เราไปในตัวแทนประเทศไทยเลยนะคะ ก็คือเป็นตัวแทนของประเทศเลย เพราะฉะนั้นตอนที่ได้คลุกคลีกับน้องเนี่ยเห็นถึงความตั้งใจของน้องเลยค่ะ เรามาอยู่จุดนี้แล้วอ่ะมันไม่มีอะไรที่จะเสียแล้วเราต้องทำให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง แต่ด้วยเวลาอาจจะจำกัดของน้องด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรน้องทำดีที่สุดแล้ว
มีโอกาสได้พูดคุยกันอย่างครับ
ได้พูดคุยค่ะ ก็มีมีเท็กซ์หากันอยู่ว่าแบบเออเป็นยังไงบ้างโอเคไหมบอกน้องอยู่ว่าแบบเอออยากไปก่อนนะ เดี๋ยวเราเจอกัน
ด้าเข้าใจความรู้สึกแอนไหมเราอยู่ที่ไทยน้องอยู่บนเวทีแล้วพอน้องไม่เข้ารอบด้าเข้าใจความรู้สึกน้องตรงนั้นไหม
ก็เข้าใจนะคะมันมันเป็นเหมือนความรู้สึกเหมือนแบบหัวใจตกไปอยู่ตาตุ่มอะแบบเฮ้ยจริงเหรอ แต่อย่างที่บอกไปมันไม่เป็นไรเพราะว่าน้องทำเต็มที่แล้ว แล้วก็การแข่งขันมันมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติค่ะ
ให้กำลังใจน้องหน่อยละกัน
ใช่ค่ะอยากให้ทุกคนให้กำลังใจน้องกันนะคะ เพราะว่าตัวแทนประเทศไทยอ่ะเขาไปเป็นตัวแทนของประเทศแล้วเขาทำดีที่สุดแล้วก็อยากให้ cheer up น้องกันค่ะจริงมีไปทำงานค่ะ แต่ว่าแฟนคลับ request มาเยอะว่าอยากเห็นพี่ด้าแปลงร่าง กลับไปเป็นนางเงือกก็เลยโอเคจัดให้หน่อยค่ะ
แล้วทำไมไม่ชวนแม่เอ็มแบบว่าแต่งเป็นนางเงือกด้วยอะคะ
ชวนแล้วคุณแม่ไม่ยอมแฟนคลับทุกคนรีบไปเขียนนะคะ เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าค่ะ
เป็นไงบ้างความรู้สึกการเป็นเงือกแล้วลงไปในทะเลมันรู้สึกว่าเหมือนเราได้กลับบ้าน
เหมือนเราได้กลับบ้าน <laughs> ใช่
แต่ว่ามีภาพประทับใจมีคนอุ้ม
มีภาพประทับใจ โดนจับเขาเออมีมนุษย์มาจับ
ก็เลยกลายร่างมาอยู่ที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ ก็เลย
ไปเที่ยวมาแล้วแสดงว่าพร้อมลุยละครในปีหน้าแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมม
ว้ายยังไงยังไงเรื่องอะไรแบบว่ามีการอัปเดตบ้างหรือยัง
ยังค่ะอันนี้จริงๆมันอยู่ในขั้นตอนของที่ผู้ใหญ่กำลังพูดคุยกันอยู่ว่าจะเป็นลงไปลงเล่นเรื่องอะไรหรือว่าช่องไหนเดี๋ยวก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันก่อนแล้วกันค่ะ
ตื่นเต้นไหมแมนด้าจะได้เป็นนักแสดงแล้ว
ค่ะ
มันตื่นเต้นมาก
Maybe ค่ะก็เป็นนางงามเป็นนางเงือกแล้วจะไปเป็นผันตัวไปเป็นนักแสดงบ้างจะจะเป็นไรไป
เตรียมตัวยังไงบ้างลูกสำหรับการที่จะเป็นนักแสดงอะค่ะ
การเป็นนักแสดงจริงๆมันก็มีความท้าทายในแบบของมันนะคะเพราะว่าเวลาเราเป็นนางงามเนี่ยเราต้อง present ตัวเองแต่ว่าเวลาเราเป็นนักแสดงเนี่ยเราต้อง เป็นอีก character หนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญสุดก็คือการอ่านบทการเข้าใจตัวละครว่าเขารู้สึกยังไงเราจะตีโจทย์นั้นยังไงแสดงออกมายังไงก็ต้องไปเรียนค่ะ
มีความกังวลไหมแบบเพราะว่ามันไม่ได้เราคนเดียวแล้วไงต้องมีพระเอกมีคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากกังวลน่ะอยากทำให้ดีที่สุดมากกว่าเพราะว่าถ้าเรากังวลไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดความเครียดแล้วก็มีความไม่มั่นใจในตัวเองได้ก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ
เป็นอีกบทบาทเนาะรอชม
อะไร อะไรนะคะ
เป็นอีกบทบาทที่ต้องรอชมเนาะ
ใช่ค่ะ
อาถามถึง